ພື້ນໂຕນີ້ນີ້ ລອງມັນປິວໄປເດີ ມັນຄື ໃສ່ ມັນຕາຍນຳແລ້ວບໍ່? ນະ ປຶບ ໄປຂຸດໄວ້ ຂອງເຮົາເດ້ ຂອງໃນລົດເດ້ ສາມາດມາໃສ່. ຫຼາຍດີເນາະ ຫຼາຍແທ້ນີ້. ໂອ້ຍ ເກັບອອກນຳເລີຍ. ໂອ້ ຄືເຕັມໂຕະສູງແທ້ນະ ຈິຫຼໍ່ຈິໂປ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄົນກໍມັກກິນຄືຫຍັງນີ້ເດ້ ແມ່ໄຂ່ ມືນຕາມາເມົາ ຄົນເນາະ ຄົນນ້ອຍມືນຕາມາເມົາ.
ໂອ້
ຖົງຂາດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຂາດ.
ແມງອັນນີ້ກໍຊິໃຫ້ຊະບໍ່? ແມງຄາມກໍຊິໃຫ້.
ໃຫ້ໝົດ.
ເອົາລະແມງຄາມຫັ້ນນະ ໄລ່ຂອງມາໃສ່ບໍ່? ໃສ່ເຮົາແມງຄາມບາດນີ້ ໃສ່ແມງຂັບ ແມງຄາມເນາະ. ແມງຄາມ ແມງຂັບ ນີ້ເອີ້ນແມງຄາມ. ເອົາໃຫ້ແບບນີ້ເລີຍບໍ່? ຈັກພັນນີ້?
ບໍ່ ໃຫ້ຊື່
ໆ ໃຫ້ຊື່ໆ. ໂຕໃຫ້ຊື່ໆ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ເພິ່ນມີນ້ຳໃຈໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາງແດງ
ໄດ້ບໍ່?
ໃສ ປາດຸກກໍມີ.
ປາດຸກ
ເບິ່ງຫາ ເຈົ້າກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່ປາງຽງນະ?
ບໍ່.
ພຸ້ນນະ ຫຍິບໄວ້ອີກ ຢ່າມັນເຕັ້ນອອກ.
ນີ້ເດ້.
ປາດຸກນາເນາະ ປາດຸກນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຜົວກິນຊະ. ໃຊ້ສະປາເຈົ້າໄດ້ຊະ ຈະກິນອີ່ຫຍັງຊະ ນາງແດງ?
ສະປາ ກິນຄູ່ມື້ລະປາ.
ປາຈະກິນປາຫຍັງຊະ?
ກິນປາຄໍ່.
ปลาดุกก็สิให้อีกโอ๊ย
มาเอาบ่
บ่เอาไว้กินซะ
ให้สิกิน
ลูกผัวเด้
โอ้ยเราให้กินเลย
เขาแห่งกินแหละ กินคู่มื้อแหละจนบ่อยากเลย ผัวก็ดี เอาอีบ่ปลาดุกน่ะ ใส่ให้ถง สิใส่ให้ถงแล้ว
เอากินยา
ใส่ให้ถงคือสิใส่ถงให้หั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้า ลบหน้าลบหลังอยู่ เว้าไปหน้าไปหลังเตียงนี่ก็คักได้แหน่ ไปซื้ออิหยังนำลาวน่ะ โอ้ยายนี่เราออกรถใหม่ได้เนาะ ตอนนั้นมาเห็นทีแรกนะบ่ได้แม่นรถคันนี้เด้
ยังอะนะ
ปลาดุก
โอ้ยเอาไว้กินเจ้าสะนางแดง
เออขอว่าบ่เอาก็สร้างว่า
เอาไว้กินซะ
ผัวกับลูกก็กินดุแล้วว่า
เออ เจ้าสีหุบให้ข่อยหลายได้จะหน่อย <laughs> FC
เออ ที่หล่อเนี่ยก็บักลายหนึ่ง
อืม
มาเอาเงินอีก
เดี๋ยวว่า พูดมาบอกกินซะ เอาให้ข่อยเบิดนะ
มาเอาฮอดเงิน ปลาดุกก็จะเอาให้อีกบาทเนี่ย โอ้ย
โทรไว้ให้แต่เมื่อวานนี้ รับสายโทรบ่ได้
เพิ่นว่าเมื่อวานเนี่ยโทรหาสามเถื่อเจ้าบ่รับ
เออ
โทรตาม
แม่นบ่
แม่นมันจะเห็นเบอร์บ่
เห็นเบอร์แปลกๆอยู่ เอาไผโทรมานี่
แล้วพอเช้าเรือมา
<coughs> ขอโทษ บ่ได้ยินเสียงแต่ว่าเห็น เบอร์บ่ได้รับสายนะแต่ว่าบ่ได้ยินเสียง เพราะว่าบ่าวลาวปิดเสียงไว้นะพี่น้องเอ้ย เออแล้วก็ถ่ายคลิปอีกว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเขามีน้ำใจพวกนี้เขารู้จักความ เนาะ
ปลาดุกเขาให้
ปลาดุกก็
ปลาคอจะมายังนางแดง
ปลาดุกปลาคอเอาให้
ปลาคอเอาไว้กินซะ เอ้า เราออกไงนางซะเนาะ ปลาคอนะ ได้ละ
อ่ะก็สิกินยังซะ
เจ้าจะกินยังจะเอามาหมดนะ ไว้บ่ได้อีนี่เลยจ้ะ
ป่วยไปสะปลาอยู่
เออบ่ได้อีนี่
อันนะพี่น้องเอ้ย เนาะ FC ผู้ใหญ่ใจดี ใจบุญทั้งหลาย พิจารณาซอยบ่าวลาวหน่อยเด้
สิบ่ซอยอีกบ่เนาะ
อเนาะ
ซอยดังร้อยแล้วก็ซอยเอื้อยอีกบ่
ซอยให้เขา แบบ มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้แน่พี่น้องเอ้ย เนาะ เขามีน้ำใจอีหลีเขารู้จักความ รู้จักแบ่งปัน มันเอาเงินเอาคำนี่ เนาะ แต่ก็ คือว่าแหละเนาะนางแดงกับนางลอยมันก็บ่คือกันนั่นแหละมันคนละคนส่วนนางลอยบัด มันบัด มีโรคประจำตัวหั้นนะพี่น้องเอ้ยนางลอยก็ได้เนาะ
ขอบใจเด้อ
อดตายคืน ปั๊มๆเปอๆ
สำหรับที่รอของปลา
มาเงินให้เขาน่ะบ่ไว้ซื้อขนม เอาไว้ให้ลูก
เออบ่เอาหมดเลย เจ้าหายเลย
บ่ไว้ให้ลูกก็ได้ซื้อขนมว่าสิ ฝากเงินไว้ให้นางเต็มไว้ซื้อขนมว่าแค่นั้นน่ะ ให้ของมาบักหลายเนี่ย <coughs> ให้อันโลดไว้ซื้อขนม
บ่ได้ขายกินรอเด้อนางวะ โอ้ยนะ
ปลาเนี่ยนะมันสิเรียบร้อยดอก เพื่อเมื่อฮอด
สนามเลยเด้ โอ้ยนั่งขายแล้ว ปลาก็บ่เห็นสระดิเนี่ยปลาเถอะ
ฮะ
บ่ปลาสระมันนี่
ปลาเขาสะ
อ้าว
บ่แม่นปลาใส่เบ็ด บ่แม่นปลาใส่เบ็ดอันนี้ปลา ถ้าปลาถึก มองถึกตุ้มนะ มันสิยืนเนาะ ปลาใส่เบ็ดเนี่ยอายุบ่อยากยืนได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ในบ่นี่นะ
ดีกับตัวไหน
ไปต่อพี่น้องเลยเนาะ ทางข้างหน้าพู้นแหละไปบ้าน สาวพรวิไลก็ดี
จากบ้านนางแดงไปบ้านสาวพรมีไลนี่ก็ ประมาณ
ลักหนึ่ง
หลักหนึ่งเนาะ หลักหนึ่ง
ประมาณ1 กิโลจริงเขาก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละบ้านเหนือบ้านใต้
บ้านเหนือบ้านใต้บอกบ่แม่นบ้านน้อยบ้านใหญ่ติ
ว่านั่นก็ได้คือกัน
<laughs> หมอน้องนี่สิอยู่บ้านน้อย เอื้อนนี่สิอยู่บ้านใหญ่
พอหายมาลายลีพี่น้องเอ้ยกิโล
แม่น
มื้อน่ะบ่าวลาวก็ซื้อไปอีก150กว่าโต ยังกินบ่เบิดอยู่
กินมันก็บอกสิใส่ขี้มันมีเวลาใส่ สิใส่อันแล้วก็หนึ่งข้าวตู้อยากแล้วก็เอามาขัวกิน
เพราะยามันตายน้ำแหละนะก็ดี พอดีโลดอันนี้เราเมื่อใส่
ไอ้สองพ่อเมียนี่นะมาได้นะ เขาสิมีแนวฝากตลอดเลยพี่น้องเขาก็เกรงใจเขา เขาก็บ่มี มารอบเขาก็หาปลาไว้ให้ตอนนั้นก็ค้างปลาไว้ให้เขาบ่ได้มา เขาว่าค้างไว้ให้มาเคยไล่หนึ่งว่าซะเจ้า บ่มาแล้วก็บ่มีเบอร์นี่รอบนี้เขาโทรตามเลย โทรตาม3-4เถื่อวะบ่หลับ
บ่ลาวบ่ได้หลับ บ่ได้ยิน
จักแล้ววะ
บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
สงสัยเพิ่นปิดเสียงไว้วะ พูดจิหล่อจนตายนำเขาวะพูดเขาพูดไว้ให้นะซอง เขาก็เลยอันจักสิเฮ็ดนะได้เลย ไอ้เงินซื้อขนมลูกสาวเขาแหละกันว่าสิเอาให้ค่าจิหล่อเขาก็สิว่าเอาอีกได้
อ๋อ
คันว่าไปซื้อเขาว่า ค่าจิหล่อค่าปูค่าปลามันก็บ่เอาเขาให้ซื่อๆก็เลยว่าให้ลูกสาวซื้อกิน บ่ได้ขายจิหล่อเด้อนางวะ
อยากให้คนมีน้ำใจเนี่ยนี่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เด
แม่น้ แต่ว่าซอยให้แบบ บ่ต้องล้างใหญ่ล้างโตลงพี่น้องใส่แบบปรับปรุงอะไรให้เขาดีขึ้น พอแบบว่าอยู่เลยยามหนาวมันสิได้อุ่นแน่บ่หนาวหั่นนะ เพราะมันแน่นหนากว่าเก่า
นี่ข่าวอันนี้บ่จักข่าวนางแดงนี่
91
ข่าวแถวนี่บ่จักแบบเดียวกันนี่บ่จัก
91
ซุกกับซุกพร้อมกันบ่เลยได้นี่
แม่นพร้อมกัน รอบนี้ก็คือว่าจบเลยคือว่าแล้วเลย
กำลังพอเมาเลย
นี่แหละบ้านเขา แต่ถ้ายามฝนนี่เข้าบ่ได้แล้วพี่น้องอันนี้คือฝนบ่ได้ตกหลายมื้อมันก็แห้ง ถ้าตกฝนเนี่ยก็ ยอม อย่างเดียวเข้าบ่ได้
ยามฝนนี่มาบ่ได้เลยแถวนี้
มาบ่ได้ คันมาก็แม่นเด็กค้ารถนะ สิไปหารถดึงอีกมันง่าย แต่หมู่บ้านเขาจะ
ถ้าโฟวินน่ะมาได้ยามฝนก็ได้ อีลากอีเรือไปคือการโฟวิน
มา ถึงรางวัลที่หนึ่งก็จะมีซื้อโฟวิน คันถึกนี่ซื้ออันนี้แหละคันฟูวินนี่ รางวัลที่หนึ่ง มันจะความฝันเฉยๆดอกพี่น้องเอ้ย เนาะคนเฮามันก็ต้องมีความฝันนั่นแหละ ฝันลมๆแรงๆดีกว่าบ่ได้ฝัน ฝันอยากได้หันอยากได้หนี เป็นหมู่ได้ก็อยากได้น้ำหมู่อยากมีคือหมู่
แตกต่างจากนางแดง
<laughs> อันนางแดงนี่ว่าอยากได้หยัง
อยากได้อยากมีคือหมู่บ่ได้คิด
บ่ได้คิดหยัง
อันนี้พอเพียงแต่ว่ามีข้าวกินและมีบ่อนอยู่แต่พ่อนะเบิ่งเขานี่
สิ โอ้ย สิเป็นคือไอ้กึ่งได้บ่
ชีวิตเขานี่
ฮะ อยู่แบบไอ้กึ่งบ่คอยมีเขากิน
กะล่างเหนือ
<coughs> นี่ดิเพื่อนนางอยู่นี่เพื่อน เอาประชุมเนาะ อยู่
หึ บ่อยู่
บ่อยู่บ่
เออเพราะกันใดก็บ่อันนั้นแหละ
แสดงว่าไปเกี่ยวเขาแล้วมั้ง
โอ้ได้กลางเงอะ
สี่
โอเคเด้อพี่น้องเด้อหากสิได้จบคลิปไปซั่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ขอบคุณเด้อ FC ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยพิจารณานี่เด้อสำหรับเคสนางแดง เอ้ยนางร้อยนี่แหละเนาะ
แม่น
สมทบ ครับ เปิดรับบริจาคสมทบทุน
สมทบทุน
ซ่อมแซมปรับปรุงเฮือน ซื้อผ้ากระจาดซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะ กับไม้นำมาแหละไม้เส้นไม้หยังอะไรสิมา เปลี่ยนมุงหลังคาเด้
บ่ได้ต่อออกมาบ่จากห้องจากใดนะ
ต่อมาห้องหนึ่งก็ได้อีกต่อมาอีกห้องหนึ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย
คันว่ามีเนาะคันว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามา
แม่น ต่อมาห้องหนึ่งก็ได้อีกเสา
แม่น
สามต้นนะ
คันบ่มีก็แบบมีกันเล็กๆน้อยๆก็สิ ซื้อผ้ากระจงกระจาดอะไรมาให้เขาแล้วก็สังกะสี
แม่นเพราะเขาอยู่ไม่กว้างขวางแน่ ต่อมาสามต้นนะ
พ่อแม่ลูกเนาะ
สิเบิดบ่หลายดอกอันนี้ก็ดีใส่งบบ่หลายให้ได้ดอก
แม่น
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สำบายดีสำบายดี